สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาว มื้อนี้บ่าวน้อยก็มาอัปเดตข้าวอยู่นาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ ข้าวก็เบิ่งแหน่ หญ้าหลายหลายเนาะ หญ้าหลายแฮง อันแดงๆนั่นคือหญ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ที่เหลียวมันมีแบบแดงๆแหน่ มันเป็นหญ้า ถ้ามาเบิ่งอันจริงแฮ่งกะหญ้าหลายขนาดเนาะ หญ้าหลายคักเลย มื้อนี้บ่าวน้อยก็มานอนนาหนึ่งคืนเนาะ บ่าวน้อยก็ออกมาใส่ ใส่ตุ่ม ตุ่มกุ้งฝอยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะ สิลองใส่เบิ่ง <coughs> ทางด้านนี้ก็หญ้าหลายหลาย สีสีแบบออกแบบเทาๆแดงๆอะเนาะ อันนี้คือหญ้าเลย ข้าวก็ถ้าหลกหญ้าออกมันก็สิงามอยู่เนาะ แต่ว่ามันหญ้ามันหลาย มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด อันนี้ก็คือฝนสิตกอีกเนาะ อาจสิตกอยู่ทาง ทางด้านนั้นเนาะ ฝนสิมาแล้ว เดี๋ยวบ่าวน้อยสิพาไปเลาะเบิ่งอีกทุ่งหนึ่งเนาะ ตอนนี้บ่าวน้อยก็อยู่ทุ่งที่สองแล้วเนาะ ทุ่งที่ที่สองก็บ่แตกต่างกันปานใดดอกเนาะ อันนั้นเมื่อกี้นี่ทุ่งหนึ่ง อันนี้ก็ทุ่งหนึ่งอีก ใกล้ๆกันแหละเนาะ บ่ไกลกันปานใด ก็บ่แตกต่างกันปานใด บ่ค่อยงามเนาะ มีแต่หญ้าหลาย เพราะว่าช่วงที่ดำน่ะมันฝนยังบ่ตกช่วงนั้น หญ้ามันก็แบบฝนยังบ่ตกมาใส่เรา แต่ว่าเราดำพอนะมีน้ำแหน่หั้นนะเนาะ มันก็เลยแบบฝนตกมาใส่เลย ตอนฝนมันทันได้ตกนี่หญ้ามันขึ้นมาแล้วเนาะ ดำแล้วก็ยังฝนมันยังบ่ตกมาใส่ให้ น้ำบ่มีน้ำขังเนาะ มันก็เลยหญ้ามันก็เลยได้โอกาสเกิดขึ้นในตอนนั้นเลยเนาะ <coughs> อันนี้ทุ่งนี่คือดำก่อนหมู่เลยเนาะ ดำก่อนทุ่งนั่นอีกเนาะ ข้าวมันออกแดงๆเหลืองๆใบมัน ปลายมันใบใบใบแดงๆเหลืองๆ มันก็มีนาเขานำแหละเนาะ บ่ได้มีแต่นาบ่าวน้อยคนเดียวดอกหั้นนะ สิพาย่างเลาะไปทางเบิ่งข้าวเจ้าอีกเนาะ แต่ถ้าฝนมันดีตั้งแต่แรกๆมาตั้งแต่ดำมาเนี่ยบ่ขาดน้ำเนี่ย ข้าวมันก็เพาะมันก็งามอยู่ดอกเนาะ อันนี้มันก็ถิ่มช่วงไประยะหนึ่งเนาะฝนก็เนาะ มันก็เลยข้าวมันก็เลยใหญ่ช้า ใหญ่ช้าแล้วมันก็เฮ็ดให้ข้าวหลั่งนำเนาะ <coughs> ฟ้าเหลื่อมเนาะ ข้าวมันก็เลยอยู่ประมาณนี้เนาะ บ่มีแต่ก่อนบ่มีน้ำเลย มันก็ยังบ่ใหญ่ปานใด แต่มานล่ะ ข้าวน่ะมันเริ่มมานมาแล้ว แต่ว่าต้นน่ะเอาะเปาะแปะ คือว่าแล้วมันก็เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยนำ <coughs> อืม มันสิมาอีหลีเลยตั่วน่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งข้าวเจ้าก่อน ข้าวเจ้าคือดำแรกๆหมู่เลยเนาะ รองลงมาก็คือซุมนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นข้าวเจ้าเนาะซุมนี้ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าน่ะมัน มันนานสุกอยู่แล้วเนาะ มันมันละ มันล้าหลังหมู่อยู่แล้วเนาะข้าวเจ้า เพราะมันสิสุกก็หลังหมู่เลย ขนาดดำก่อนหมู่มันยังบ่ได้มานเลย เพราะว่ามันเป็นข้าวแบบ มันเป็นข้าวดนเนาะ ข้าวระยะยาว อยู่ฮ่มมันก็เลยอันนั้นแหน่ อยากให้ข้าวงามๆแบบนี้เด้คือสิดีคัก มันยังบ่มานเนาะข้าวเจ้า อื้องามคักท่าน อยากให้แบบนี้เด้ มะขามก็พอได้กินอยู่ ก็ถือว่าบ่ดกปานใด <coughs> อาจสิเป็นข้าวเจ้าไปฮอดนั่นแหละเนาะ ฮอดต้นไม้ ข้าวแต่ละนาก็มันก็บ่งามอะ ของไผก็คือกันเบิด ข้าวก็ได้ คือทางด้านนะ บ่ค่อยงาม หญ้าหลายนาไผก็ได้ เพราะว่ามันก็เป็นคือกันเนาะ ขาดน้ำคือกันเนาะ ตอนเวลาดำมันก็ดำแล้วก็บ่มีฝนบัดนี้ มันก็ขาดน้ำ มันก็เลยเฮ็ดให้ข้าวมันบ่ใหญ่ มันใหญ่ช้า มัน มันตกไปทางพู้นน่ะเนาะ ทางมัน ทางบ้านเนาะ มันสิอยู่ทางบ้าน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำในสระก่อนเนาะ เบิ่งนา ข้าวนาก็พอแล้ว ป้ายแดงอีกซีกอยู่ แต่ว่าเบิ่งแบบนี้มันก็คือมันอันนั้นอยู่ดอก มันคือมันงาม แต่ว่ามาเบิ่งของจริงแล้วมันก็ มันก็บ่ ใบมันแดงเนาะ แต่ว่าลำต้นมันก็สมบูรณ์อยู่ดอก แต่ว่าใบมันแดง ข้าวกำลังเริ่มถอกช่วงนี้เนาะ ข้าวถอก มืดเข้ามาแล้ว แสงบ่ค่อยมีเลย นี่ก็ถึงสระแล้ว ถึงสระแล้ว น้ำหลายเติบเลยเนาะ นั่นคือหลายเติบเลย ตอนช่วงที่ยังฝนบ่ตกเนาะ ช่วงดำนา ดูดน้ำ ดูดน้ำในนี้ขึ้นไปใส่เนาะ ในสระนี่ขึ้นไปใส่เกือบเบิด เหลือนิดหนึ่ง เพราะว่าถ้าบ่ดูดก็บ่มีน้ำดำนา ก็เลยต้องจำเป็นต้องดูดขึ้นไปใส่ ทั้งดูดใส่กล้า ทั้งดูดใส่ดำนำ นี่นะ ปกติบ่ พู้นแหล้วเนาะ ลุบๆ พู้น อันนี้คือหลายเติบ น้ำก็ได้ คลิปนี้บ่าวน้อยก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ แล้วจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวน้อยโนนฝาย วงเล็บ Laos นำแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้บ่าวน้อยได้มีกำลังใจ ได้มีแฮงเฮ็ดช่องต่อไป สิได้ บ่าวน้อยก็สิหมั่นเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันต่อไปเนาะ สวัสดี สบายดี